รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate The First Ultimate The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต Philippines Airlines
หนึ่งใน เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด เกาะซึ่งเกาะนี้สำคัญมากครับเพราะเคยเป็นเมืองหลวงของที่นี่มาก่อนเมื่อประมาณ ห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว Max Jenmana วันนี้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรพาทุกคนมาเที่ยวที่ฟิลิปปินส์ Hi วันนี้ผมถือว่าผมเข้าถึงฟิลิปปินส์อย่างแท้จริงแล้ว ผมในฐานะที่เป็นนักดำน้ำเหมือนกันก็อยากจะกลับมาดูความสวยงามของท้องทะเลแห่งเซาท์เอเชียอีกครั้งหนึ่ง ผมคิดว่าที่นี่นะฮะได้ประทับตาลงไปในหัวใจผมแล้วนะครับและสักวันหนึ่งผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะที่เซบูโบฮอลนะฮะ
สวัสดีเช้าวันเสาร์ดีๆ แบบนี้มาพร้อมกับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ในสัปดาห์ที่แล้วพิธีกรของเรา Max Jenmana ได้พาทุกท่านมาเที่ยวประเทศฟิลิปปินส์ได้ไปชมโรงงานผลิตกีตาร์ชื่อดังของชาวฟิลิปปินส์อย่างอเลเกรกีตาร์ที่มีกีตาร์หลากหลายชนิดสำหรับคนรักในเสียงดนตรี พร้อมได้ไปว่ายน้ำคู่กับฉลามวาฬปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เกาะโบโฮ ใครที่พลาดสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ แล้ววันนี้ขอเอาใจคนรักธรรมชาติ พาไปดูทราเซีย สัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายกันกับลิง พร้อมนั่งเรือฟังเสียงดนตรีกันที่โรบ็อกริเวอร์แม่น้ำที่ยาวที่สุดในโบโฮ และชมไฮไลท์สุดเจ๋งจากธรรมชาติกับช็อกโกแลตฮิลจะน่าสนุกขนาดไหน ขอเชิญเดินทางไปพร้อมกับหนุ่มแม็กซ์กันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมแม็กเจนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะครับผม อี พี ที่สองของประเทศฟิลิปปินส์นะครับผม ตอนนี้คนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงพูดเสียงเบานะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในสถานที่พิเศษนะฮะ เอ่อ เขาบอกว่าห้ามพูดเสียงดังนะครับ เพราะว่ามันจะมีสัตว์พิเศษนะฮะ อี พี ที่แล้วนะฮะเราพาทุกคนไปดูฉลามวาฬนะครับ อี พี นี้เราพาทุกคนขึ้นบกนะฮะมาดูสิ่งมีชีวิตที่หาดูได้ที่นี่เมืองนี้โบโฮที่เดียวนะฮะวันนี้เรายังอยู่ที่โบโฮที่เดิมนะฮะโบโฮนี่เป็นพื้นที่พิเศษมากนะครับแล้วก็มีสัตว์ต่างๆที่หาดูได้ยากนะฮะอย่างที่นี่นะฮะเขาเรียกว่า Tarsier Sanctuary นะฮะซึ่งมันเป็นพื้นที่พิเศษสำหรับสัตว์ที่ชื่อว่าทาเซีย ผมไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าเป็นลิงเป็นกระรอกหรือเป็นสัตว์อะไรดีนะครับผมว่ามันเป็นลิงนะแต่มันตัวเล็กมากๆนะฮะตัวประมาณประมาณเท่านี้นะ ตัวนี้นะฮะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้าง sensitive เสียงดังไม่ได้เขาบอกว่าเข้ามาที่นี่นี่คือต้องเงียบนะฮะเข้ามาจอดรถก็ต้องดับเครื่องนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเสียงดังมันเครียดนะฮะมันจะฆ่าตัวตายครับผม พอ มันเป็นสัตว์ที่อ่อนแอนะครับผมแล้วก็หากินตอนกลางคืนนะฮะกินแมลงเป็นอาหารนะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในโซนที่เป็นบ้านของมันแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูกันว่าที่นี่เขา preserve มันแล้วก็อนุรักษ์มันยังไงนะครับผม ตามผมมาครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ใต้บ้านมันเลยนะครับคือตัวทาเซียเนี่ยมันจะอยู่ตัวเดียวโดดๆนะฮะก็คือไม่ได้อยู่รวมกันเป็นฝูงนะฮะแล้วก็ตอนนี้กลางวันเป็นเวลาที่มันนอนขนาดนอนมันยังลืมตาอยู่เลยนะครับผม ตอนนี้มันเกาะอยู่ข้างบนโน้นนะครับผม น่ารักมากตัวแค่นี้ แล้วก็ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นสัตว์ตระกูลไพรเมทตระกูลหนูลิงตัวเล็กอะไรเงี้ยสามารถหันหัวได้สามร้อยหกสิบองศา แล้วก็หากินตอนกลางคืน ตอนนี้บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยจะมีทาเซียประมาณสองร้อยกว่าตัวนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีอยู่แค่หกตัวที่สามารถดูได้นะครับเขาเอาไว้ให้ดูทาเซียเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีนะครับอายุไขนะฮะ แล้วก็มีลูกได้ปีหนึ่งมีลูกได้ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับเขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์หรือ endangered species นะครับผมซึ่งตรงนี้เขาไว้เป็น conservation space สำหรับการแบบว่าดูแลทาเซียโดยเฉพาะเลยนะครับผม ต้องขอความร่วมมือด้วยนะครับสำหรับใครที่มีโอกาสนะครับมา มาดูทาเซียที่นี่นะฮะคือเขาบอกว่าห้ามเอานิ้วเข้าไปใกล้ห้ามแตะตัวมันเด็ดขาดเพราะมันจะกัด แล้วเวลามันกัดเนี่ยมันก็จะเครียดนะครับแล้วก็อาจจะเกิดความเครียดสะสมอาจจะฆ่าตัวตายได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเจอกับตัวสุดท้ายนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะครับที่เราสามารถพบได้นะครับ คือ เหมือนเป็นการท่องเที่ยวแบบ no noise อะไรเราเข้าบ้านเขาเราก็ต้องเคารพกฎบ้านเขานะเราต้องเงียบๆครับผม ใกล้มากตัวนี้ใกล้มาก กำลังหลับเลย
สำหรับทราเซียอาศัยอยู่ในป่าดิบมักหลบในซอกของต้นไม้ขนาดใหญ่ ตัวโตเต็มวัยมีขนาดแค่ สิบ เซนติเมตร และหนักเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมเท่านั้นครับ และออกหากินในเวลากลางคืน อาหารส่วนมากจะเป็นเนื้อสัตว์จำพวกแมลง หรือจิ้งจก และกิ้งก่าบิน ทราเซียอารมณ์อ่อนไหวง่าย ไม่ชอบเสียงดัง เพราะอาจจะทำให้เครียด ถึงขั้นปลิดชีพตัวเองได้ ดังนั้นใครที่มีโอกาสได้ไปชมทราเซียตัวเป็นๆ อย่าลืมงดส่งเสียงดังกันด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือโฉมหน้าแบบชัดๆเต็มๆนะฮะของทาเซียแล้วก็ลูกน้อยนะฮะคือลูกน่ารักมากเลยเหมือนเบบี้โยดาเลยนะครับผมน่ารักแบบตัวเล็กๆนะดูในนี้อาจจะตัวใหญ่นะแต่ดูตัวจริงๆอาจจะตัวแค่นี้เองนะลูกลูกนะครับตัวเท่านิ้วโป้งครับเนี่ยเท่านี้ตัวเท่านี้ ตัวนี้นะฮะก็คือ นี่เป็นวิธีการอุ้มลูกของทาเซียนะก็คือเขาจะอุ้มไม่มีกระเป๋าหน้าท้องนะคือใช้มืออุ้มข้างแล้วปีนต้นไม้นะ อย่างที่ผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้คือมันจะมีการอยู่ร่วมกันของแม่กับลูก เวลามีอันภัยอันตรายอะไรเนี่ยแม่ก็จะพาลูกไปแอบนะฮะก็เป็นวิธีการเอาตัวรอดนะครับของทาเซียน้อยนะครับผม ครับผมนี่ก็เป็นโอกาสพิเศษของ The First Ultimate จริงๆนะครับที่เราได้มาเจอกับสัตว์ใกล้สูญพันธุ์แบบนี้นะฮะก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสมาที่โบโฮนะครับแวะมาที่นี่นะฮะ Tarsier Sanctuary นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีที่นี่ที่เดียวในฟิลิปปินส์นะครับแต่ที่อินโดนีเซียก็มีเหมือนกันนะฮะ ก็มีโอกาสมาทักทายน้องๆได้นะครับน้องๆน่ารักมากนะแต่ห้ามยุ่งกับมันนะฮะครับผมเมื่อกี้ผมเห็นรูปที่มันกิน แมลงนะฮะก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินบ้างดีกว่านะครับเติมพลังงานนะฮะ บ๊ายบาย เอากลับบ้าน น่ารัก
The First Ultimate ขอพาทุกท่านเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์รูปแบบใหม่ พบกับที่สุดของความสวยงามกับรัฐวาเล พาทุกท่านนั่งรถไฟชมวิวยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นมงกุฎแห่งสวิตเซอร์แลนด์ สัมผัสความน่ารักของหมู่บ้านซาเฟ่ไข่มุกแห่งเทือกเขาแอลป์รับประทานอาหารพร้อมชมวิวสุดอลังการ บนภัตตาคาร สามร้อยหกสิบ องศา ที่มิตรอลาลีผ่อนคลายที่ลอยคาบาดเมืองแห่งบ่อน้ำพุร้อนท่ามกลางภูเขา และปิดท้ายด้วยความเป็นที่สุดกับธารน้ำแข็งอันดับหนึ่งของเทือกเขาแอลป์ทั้งหมดนี้ในราคาสุดพิเศษ เฉพาะแฟนรายการจำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้น โทรเลย ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม หก
มีเรื่องเล่าปรัมปรานะครับ ยักษ์สองตัวที่เป็นเพื่อนคู่หูสีกันย่ำปึกเลย แต่ทะเลาะกัน แล้วก็ขว้างดินใส่กันนะครับผมก็เป็น Chocolate Hill นะฮะ